สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 19 มกราคมปี 2566 นะครับก็มีหนึ่งเรื่องครับมาอัปเดตกันสำหรับในส่วนของการโอนเงินผู้สูงอายุรายได้น้อยนะเข้าบัตรนะครับสวัสดิการแห่งรัฐเริ่ม เดือนมีนาคมปี 2567 นะครับผมนะก็มาดูกันว่าท่านไหนได้รับอย่างไรนะฮะเดือนมีนาคมเนี่ยนะครับผมเริ่มวันไหนนะครับเงินผู้สูงอายุครับสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยครับรับเงินโอนเข้าบัญชีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เริ่มเดือนมีนาคมปี 67 นางสาวทิวาพรผาสุกรองอธิบดีกรมบัญชีกลางโฆษกกรมบัญชีกลางเปิดเผยว่า คณะกรรมการบริหารกองทุนผู้สูงอายุ อนุมัติแนวทางการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ในอัตรา 100 บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา 9 เดือน ตั้งแต่มกราคมนะครับจนถึงกันยายนปี 67 โดยจ่ายนะครับเป็นรายไตรมาสแล้วก็กำหนดการจ่ายงวดแรก เดือนมีนาคมปี 2567 ซึ่งจะโอนเงินผ่าน 2 ช่องทางได้แก่ 1. บัญชีเงินฝากธนาคารผู้ที่มีสิทธิ์ แจ้งตามหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินสวัสดิการเข้าบัตรร่วมกับบุคคลอื่นหรือบัญชีบุคคลอื่นนะครับ 2. ครับบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ที่มีสิทธิ์เพราะฉะนั้นครับก็โอน2ช่องทางนี้นะฮะก็จะเป็นช่องทางที่1เมื่อกี้นี้นะก็คือเป็นบัญชีร่วมก็ได้หรือบัญชีผู้อื่นนะครับที่ทางด้านของเจ้าตัวเนี่ยนะมีการทำหนังสือยินยอมนะครับหรือนะโอนโดยตรงไปที่บัญชีพร้อมเพย์นะครับที่ผู้ที่รับสิทธิ์เนี่ยนะครับผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประชาชนไว้อันนี้ก็แจ้งกันนะครับว่าจะรับช่องทางใดนะครับ เงินผู้สูงอายุรายได้น้อยเนี่ยนะครับก็โอนเข้าบัญชีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวันไหนเช็คเงื่อนไขการได้รับสิทธิ์เงินสงเคราะห์ดังกล่าวนะครับ เราเริ่มจากผู้ที่เกิดนะครับก่อน 1 มกราคมปี 2507 เดือนที่ได้รับสิทธิ์นะครับก็มกราคมถึงกันยายนเลยเดือนที่ได้รับสิทธิ์เนี่ยนะครับก็เป็นเดือนมกราคมถึงกันยายนปี 67 นะครับรวมแล้วเนี่ยนะได้รับเงินทั้งสิ้น900 บาทนะครับ900 บาทเนี่ย ก็จะแบ่งเป็น3งวดหรือ3ครั้งนะครับงวดที่1ครับก็คือเดือนมีนาคมปี67นะครับอันนี้ก็ได้300ก็คือเดือนละ100ใช่ไหมก็คือมกรากุมภามีนา งวดที่2เนี่ยนะครับก็เดือนมีนาคมครับได้อีก300นะก็ควบ3เดือน แล้วก็ครั้งที่3นะฮะก็คืองวดที่3เนี่ยก็คือรับเดือนกันยายนอีก300ก็รวมแล้วก็คือ900บาทนะครับ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่1ถึง31มกราคมปี2507นะก็จะรับสิทธิ์ก็คือกุมภาถึงกันยานะก็จะลด100ก็จะเหลือ800นะครับก็โอนเช่นเดียวกันก็คือ3งวด งวดมีนา200มิถุนา300แล้วก็กันยา300นะครับผมนะก็จะเป็นประจำงวดตามนี้นะครับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่1ถึง29กุมภาปี2507นะครับจะได้รับสิทธิ์มีนาถึงกันยา67อันนี้ได้รับทั้งสิ้น700บาท นะก็แบ่งเป็น3งวดเหมือนกัน เดือนมีนารับ100นะครับมิถุนา300กันยายน300นะครับ ส่วนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่1ถึง31มีนา2507ก็จะได้รับสิทธิ์เมษายนถึงกันยายนปี67อันนี้รวมเงินทั้งหมดเนี่ย600บาทก็จะได้รับ2งวดนะฮะถ้าเป็นงวดมีนาก็จะไม่ได้รับนะมางวดที่2เลยก็คือมิถุนาอันนี้ได้รับ300แล้วก็ไปรับเดือนกันยาอีก300บาทนะครับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่1ถึง30เมษายนปี2507อันนี้ก็จะได้รับเดือนพฤษภาคม ถึงเดือนกันยายนนะครับผมรวมทั้งสิ้น500บาทนะครับก็จะได้รับ2งวดนะก็งวดเดือนมิถุนายนปี67อันนี้ได้รับ200บาท แล้วก็งวดกันยายนครับรับ300บาทก็รวมแล้ว500บาทนะครับ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่1ถึง31พฤษภาคมปี2507นะครับอันนี้ได้รับสิทธิ์เดือนมิถุนายนถึงเดือนกันยายนรวมแล้วเนี่ย400บาทได้รับ2งวดครับงวดเดือนมิถุนายน100แล้วก็งวดเดือนกันยายน300บาทนะครับ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่1ถึง30มิถุนายนปี2507ได้รับสิทธิ์เดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน รวมเป็นเงินครับผม300บาทอันนี้ก็ไปรับงวดเดียวเลยก็คืองวดเดือนกันยายนครับรับ300บาทนะครับ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่1ถึง31กรกฎาคมปี2507ก็จะได้รับสิทธิ์นะครับสิงหาคมถึงกันยายนนะก็คือ2เดือนเพราะฉะนั้นก็ได้รับ200บาท ไปรับในงวดเดือนกันยายนครับ200บาททีเดียวเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่1ถึง31สิงหาคมปี 2507 เดือนที่ได้รับสิทธิ์นะครับก็คือเดือนกันยายนปี 67 รวมนะครับในการได้รับเงินก็คือ 1 เดือนก็คือ100 บาทนะครับไปรับเดือนกันยายนนะจำนวน100 บาทนะครับผมอันนี้ก็แจ้งกันสำหรับในรอบของปีการเกิดรวมไปถึงเดือนในช่วงวันดังกล่าวนะฮะแล้วก็จะมีการจ่ายนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูรายละเอียดด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนวงเล็บ eKYC ก็สามารถไปยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ที่ไม่สามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนได้วงเล็บครับผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน60 ปีขึ้นไปที่ไม่สามารถเปิดบัญชีหรือผูกพร้อมเพย์ได้สามารถแจ้งความประสงค์ให้โอนเงินเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือเข้าบัญชีบุคคลอื่นโดยดาวน์โหลดแบบฟอร์มหนังสือยินยอมนะครับโอนเงินเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือเข้าบัญชีบุคคลอื่นผ่านทางด้านของเว็บไซต์โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐนะครับปี 2565 นะครับหรือขอรับและยื่นแบบฟอร์มนะครับได้ที่กรมบัญชีกลางหรือสำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัดนะครับหากมีข้อสงสัยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ call center กรมบัญชีกลางครับหมายเลข 02-270-6400 ในวันและเวลาราชการนะครับผมแจ้งกันให้กับทุกท่านรับทราบข้อมูลครับขอบคุณข้อมูลครับจากทางด้านของกรมบัญชีกลางอัปเดตแบ่งปันในเรื่องของการจ่ายเงินสงเคราะห์ปี 67 นะครับเพื่อการยังชีพผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยนะครับผมนะก็อัปเดตกันสูงสุดเนี่ย900 บาทเลยครับทุกท่านนะครับผมก็เดี๋ยวมีความคืบหน้าอื่นใดหรือว่ามีการแจ้งข้อมูลที่สำคัญสิทธิประโยชน์พวกนี้ทางช่องเรายินดีที่หาข้อมูลแล้วก็อัปเดตให้สมาชิกทุกท่านรับทราบแน่นอนนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ให้กับทุกท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ